สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอใหม่จากรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็กค่ะ คลิปนี้นะคะเรามารีวิวสมุดวาดรูปชุดแฟชั่นโชว์แฟนตาซีกันค่ะ เราก็มีสมุดแฟนตาซีโมเดลนะคะ เป็นรูปนางแบบใส่ชุดแฟนซีต่างๆ สวยงามทีเดียว อย่างเล่มนี้นะคะ สวยงามมากใช่ไหมคะ เรามาดูด้านในกันเลยค่ะ ชุดที่นางแบบเขาใส่ในชุดนี้นะคะ ต้องบอกว่าทุกชุดเนี่ยเป็นชุดแฟนตาซี ยกตัวอย่างเช่นอันนี้นะคะ เป็นชุดนกฟีนิกซ์และไฟ สีสันสวยงามทีเดียว ชุดต่อไปนะคะ ชุดต่อไปเป็นชุดเจ้าหญิงนางฟ้า มีไม้กระทาสีชมพู แล้วก็ด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นกระดาษสีขาวสำหรับให้เราได้ออกแบบ ยกตัวอย่างเช่นอย่างหน้านี้นะคะ เขาก็ร่างเป็นแบบคร่าวๆมาให้เรา เราก็จะต้องออกแบบชุดแฟนตาซี แล้วก็วาดลงไปในหน้านี้ระบายสีสันให้สวยงาม นี้ก็จะเป็นแบบ นางแบบคู่กับหมาป่า เราก็จะต้องดีไซน์ชุดให้นางแบบนะคะ สำหรับหน้านี้เป็นนายแบบค่ะ ก็จะเป็นนายแบบผู้ชาย เราก็จะต้องออกแบบชุดแฟนตาซีสำหรับผู้ชายนะคะ มีหลายหน้าทีเดียว นี่ค่ะหน้านี้เป็นตัวอย่างชุดแฟนซีสำหรับนายแบบผู้ชายค่ะ ก็ดูแล้วเป็นชุดที่แหวกแนวจริงๆนะคะ ดูแฟนซีมากๆ มีกางเกงเป็นรูปขน ขนลิงนะคะ อันนี้เป็นกางเกง มาดูหน้าถัดไปกันค่ะ หน้านี้ก็จะเป็น ชุดนางเงือกนะคะ นี่เป็นชุดหนูน้อยหมวกแดงและหมาป่า มีเครื่องประดับสำหรับสุนัขด้วย อันนี้ก็จะเป็นเจ้าหญิงหิ่งห้อย เขาก็มีแบบชุดแฟนตาซีมาให้เราเยอะเลยนะคะ เพื่อให้เราดูเป็นตัวอย่าง เราก็ใช้จินตนาการออกแบบตาม เราก็สามารถวาดออกแบบและระบายสีตามจินตนาการของเราได้เลย สำหรับใครที่ชอบแฟชั่น วาดรูป ระบายสี ก็น่าจะชอบสมุดวาดรูปแฟชั่นโชว์แฟนซีนี้นะคะ เราหวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้รับความสนุกจากวิดีโอของเรา คุณสามารถติดตามรายการของเราได้ทาง YouTube Channel และสามารถกด Subscribe หรือว่าปุ่มติดตามได้ฟรี เพื่อที่เราจะได้แจ้งข่าวคุณเป็นคนแรกเวลาที่เรามีวิดีโอใหม่ๆ และเราอยากให้คุณช่วยแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้มาร่วมสนุกกับเราด้วย ขอขอบคุณที่ชมรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็ก แล้วกลับมาพบกับเราได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ